นี่เป็นเรื่องราวในสมัยพระพุทธกาลตอนที่พระพุทธองค์เนี่ยได้ เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วแต่ยังไม่เคยเสด็จไปยังเมืองอารวีเลย เมื่อชาวเมืองอารวีทราบว่าพระพุทธองค์จะเสด็จมายังเมืองอารวีก็เตรียมภัตตาหารกันอย่างเนืองแน่นเลย พอเตรียมกันอย่างเนืองแน่นปุ๊บเนี่ย ก็ เมื่อพระพุทธองค์เสด็จจากวัดเชตวันไปยังเมืองอารวีเนี่ย ใช้ระยะทางสามสิบโยชน์โยชน์ละสิบหกกิโล เมื่อพระพุทธองค์เสด็จไปถึงชาวเมืองอารวีก็ดีใจโอ้โหอังคาสอาหารก็ถวายภัตตาหารกันอย่างเนืองแน่นพอถวายภัตตาอาหารกันอย่างเนืองแน่นเสร็จแล้วพระพุทธองค์เมื่อฉันเสร็จแล้วเนี่ยพระพุทธองค์ก็ กล่าวกับชาวเมืองอารวีว่าดูก่อนชาวเมืองอารวี ชีวิตเป็นสิ่งไม่แน่นอนความตายสิแน่นอนมนุษย์ทุกคนสิ้นสุดอยู่ที่การตาย สังสารวัฏนี้อันยาวไกลหาต้นหาปลายไม่ถูก เพราะทุกคน เกิดเป็น ช้างเป็นม้าเป็นมหากษัตริย์คนรวยคนจนเนี่ยเกิดกันมาหมดแล้วเพราะสังสารวัฏนี้อันยาวไกลนั่นเอง หาต้นหาปลายไม่ถูกจริงๆให้ทุกคน ฝึกมรณานุสติไว้มรณานุสติก็คือลมหายใจนั่นเองฝึกรู้ลมหายใจเข้าออก ไว้ เพราะว่าลมหายใจคือกายอันหนึ่งอันหนึ่งของเราเพราะร่างกายเราเกิดมาจากมหาภูตธาตุทั้งสี่อย่างที่บอกดินน้ำไฟและลมดิน เพราะตอนแม่เราท้องก็กินผลหมากรากไม้ น้ำ เราก็มีน้ำในร่างกายถึง เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไฟเรามีความอบอุ่นในร่างกายก็คือนั่นแหละ ธาตุไฟ ลม ทำไมลมสุดท้ายเพราะว่าเมื่อคลอดออกมาปุ๊บตบก้น ลมเข้าก้น ลมเข้าร่างกายเราทันทีก็คือ ลมจึงเป็น สิ่งหนึ่งที่อยู่ในร่างกายหมดลมเมื่อไหร่คือเสียชีวิตเมื่อนั้นเพราะฉะนั้นเวลาเราเสียชีวิตมันก็จะ เริ่มต้นตั้งแต่หมดลมก่อน ไฟธาตุแตก และก็ตามด้วย น้ำน้ำเหลืองน้ำหนองและก็ไปสู่ธาตุดินเพราะฉะนั้นทุกคนต้องคืน ร่างกายให้กับ ผืนแผ่นดินเราหรือว่าธรรมชาตินั่นเองนะคะ